มา กับอัญชลีอันพลิ้วดังพญากตา สันตีทัสตาวรหัตถชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทานังสีลังปริจจาคัง อาจวัง มัทธวังตปัง อโกธัง อวิหิงสัญจะ ขันติจะอวิโรธนันติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสโนวาทประกาศคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามสำเนาเค้าธรรมเทศนาในทศพิธราชธรรมกถา อันเป็นหลักธรรมกับนักปกครอง ซึ่งมีมาในมหาหังสชาดก พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย เพื่อเป็นเครื่องประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี เจริญศรัทธาปสาทะ แก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้สนใจใคร่ในการปฏิบัติ ผู้สนใจใคร่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่เวลา ก็แลในส่วนแห่งพระธรรมเทศนา ธรรมกับนักปกครอง ทศพิธราชธรรม ซึ่งจักได้หยิบยกมาชี้แจงแก่สาธุชน มีเนื้อความดังจักได้วิสัชนา เพื่อเพิ่มพูนกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ แก่พุทธบริษัทผู้สนใจใคร่ในธรรม ตามสมควรแก่เวลาแห่งธรรม ว่าด้วยการบริจาคสืบต่อไป ดำเนินความว่า คำว่าบริจาค ในอรรถกถามหาหังสชาดก ให้ความหมายไว้ว่า เทยธัมมจาโค ปริจจาโค แปลความว่า การสละซึ่งไทยธรรมชื่อว่าบริจาค โดยนัยนี้การบริจาคจึงหมายถึงการเสียสละวัตถุสิ่งของ หรือทรัพย์สมบัติของตนให้เป็นทาน ทานในทศพิธราชธรรมข้อที่ 1 นั้น หมายถึงการให้ทรัพย์หรือวัตถุสิ่งของต่างๆ เป็นการเจาะจงแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจของเขาไว้ ทำให้เขาระลึกถึง ทำให้เขารัก ทำให้เขาเป็นสมัครพรรคพวก ส่วนบริจาคในทศพิธราชธรรมข้อที่ 3 หมายถึง การตัดใจเสียสละเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ส่วนรวม ไม่จำเพาะเจาะจงว่าใครจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์นั้น เช่น บริจาคเงินหรือวัตถุต่างๆ เพื่อบำรุงกองทัพป้องกันชาติ บริจาคแรงงาน สร้างถนนหนทางเพื่อพัฒนาหมู่บ้าน บริจาคที่ดิน สร้างโรงเรียนหรือโรงพยาบาล บริจาคให้ทุนเพื่อการศึกษา หรือบริจาคให้ทุนเพื่อตั้งมูลนิธิ บริจาคเสื้อผ้าอาหารแห้ง เพื่อสงเคราะห์ผู้ประสบภัย บริจาคเลือดเพื่อรักษาพยาบาลคนที่บาดเจ็บ การบริจาคทรัพย์สร้างวัดวาอาราม ตลอดทั้งบริจาคจตุปัจจัยไทยธรรม เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งด้านคันถธุระและวิปัสสนาธุระ เพื่อส่งเสริมและจรรโลงพระบวรพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรตลอดไป การบำรุงพระพุทธศาสนาด้านคันถธุระนั้น ได้แก่ การทำนุบำรุงการส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุสามเณร ซึ่งเรียกว่าการศึกษาพระปริยัติธรรม และรวมทั้งส่งเสริมการสร้างและการบูรณะวัดวาอาราม ปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานต่างๆ ให้มีสภาพมั่นคงและสง่างาม เพื่อเป็นเครื่องฟื้นฟูใจให้เกิดความศรัทธาปสาทะ ความเชื่อใจ ความเลื่อมใสยิ่งขึ้น ที่สำคัญที่สุดได้แก่ การส่งเสริมการศึกษาของสงฆ์ เพราะการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของพระพุทธศาสนา เมื่อการศึกษาเจริญดีแล้ว การประพฤติการปฏิบัติก็จะถูกต้อง อันเป็นปัจจัยให้ได้บรรลุผลที่พึงประสงค์ ส่วนการบำรุงพระพุทธศาสนาด้านวิปัสสนาธุระนั้น ได้แก่ การส่งเสริมการปฏิบัติธรรม คือการเจริญสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน อุปการะผู้สอน ผู้ปฏิบัติตามความสามารถที่พึงจะทำได้ ท่านสาธุชนทั้งหลายพึงเข้าใจว่า การเสียสละหรือการบริจาคปัจจัยบำรุงพระพุทธศาสนาดังกล่าวนี้ เป็นส่วนหนึ่งแห่งการพัฒนาจิตใจของคนไทยในชาติ แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ก็ทรงปฏิบัติและรับเป็นองค์ศาสนุปถัมภก เพราะพระพุทธศาสนาได้มีส่วนเสริมสร้างชาติไทยมาแล้ว ตั้งแต่อดีตตราบเท่าปัจจุบัน โดยฐานเป็นบ่อเกิดแห่งศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ทั้งช่วยส่งเสริมลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพ ให้ฝังลึกอยู่ในจิตใจของชาวไทย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยทั้งชาติ ทำให้ชาติไทยดำรงมั่น และมีเอกราชอธิปไตย สืบต่อมาจนปัจจุบัน ฉะนั้นการบริจาคทรัพย์บำรุงพระพุทธศาสนา จึงเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งผู้มีอำนาจหน้าที่ในการปกครองต้องเอาใจใส่ถือปฏิบัติ สิ่งที่ควรคำนึงถึงอีกประการหนึ่งคือ รู้จักเสียสละความสุข เสียสละประโยชน์ส่วนตัว เพื่อความสุข และ เสียสละประโยชน์ส่วนรวม เพื่อความสุขและประโยชน์ของส่วนรวม อันจะเป็นปัจจัยเสริมสร้างสามัคคีธรรม ช่วยให้คนทั้งชาติมีความรัก มีความปรารถนาดีต่อกันฉันพี่น้อง ผู้ปกครองจึงควรนำธรรมเป็นแบบอย่างของสังคมในการเสียสละดังกล่าวนี้ คือ การปฏิบัติที่เรียกว่าบริจาค ท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นข้อแตกต่างระหว่างทานกับบริจาคได้เห็นชัดว่า ทานเป็นเรื่องของการทำคุณกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง โดยเฉพาะเพื่อให้เขานึกถึงอุปการะคุณนั้น แล้วเกิดความสวามิภักดิ์รักใคร่ผู้ให้หรือผู้เป็นหัวหน้า จะได้เป็นกำลังในการทำงานต่อไป ส่วนบริจาคเป็นการแสดงออกซึ่งน้ำใจของผู้เป็นหัวหน้า ในด้านความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว กว้างขวางสมกับที่เป็นผู้นำหมู่คณะ มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ ทานนั้นเป็นเรื่องที่อาจมีได้ทั้งคุณและโทษ หากผู้ให้ไม่รู้จักพอดี หรือไม่มีจิตวิทยาเช่น ทำให้ผู้น้อยเกิดความแตกแยกกันเป็นพวกนี้พวกนั้น เพราะเข้าใจว่าผู้ใหญ่อคติ เลือกที่รักมักที่ชัง ถ้าสิ่งที่ให้นั้นเป็นของส่วนตัวก็ค่อยยังชั่ว หากบังเอิญของที่ให้นั้นเป็นของกลาง หรือเป็นของส่วนรวม ก็ยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้น เช่น การให้บ้าน ให้รถ ให้เครื่องใช้ไม้สอยของทางราชการไปใช้ส่วนตัวเป็นต้น ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเรื่องทานการให้นั้น หากให้ไม่เป็นอาจมีปัญหาตามมาอีกมาก ส่วนการบริจาคหาเป็นเช่นนั้นไม่ มีแต่ผลดีไม่มีข้อเสีย พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงสูตรหรือวิธีปฏิบัติในการบริจาคไว้ ซึ่งง่ายแก่การปฏิบัติอย่างยิ่งว่า มัตตาสุขปริจจาคา ปัสเสเจ วิปุลลังสุขัง จะเชมัตตาสุขังทีโร สัมปัสสังวิปุลลังสุขัง แปลความว่าบัณฑิตชน เมื่อเห็นว่าถ้าเสียสละความสุขพอประมาณเสียแล้ว จะได้ความสุขที่ไพบูลย์ ก็ควรละความสุขพอประมาณนั้นเสีย พระพุทธพจน์บทนี้ เป็นสูตรสำหรับการเสียสละ ใจความสำคัญก็คือว่า ก่อนที่จะเสียสละสิ่งใดลงไปนั้น ควรพิจารณาดูให้แน่ๆ เห็นชัดว่าจะมีผลได้มากกว่าผลเสีย แล้วจึงลงมือเสียสละ และในการเสียสละนั้น ก็ถือหลักว่าการเสียสละประโยชน์ส่วนน้อย เพื่อแลกเอาประโยชน์ส่วนใหญ่ หรือรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่เอาไว้ การเสียสละเช่นนี้ แม้ในการบริหารประเทศก็ต้องทำ เช่น บางสมัยในอดีต ไทยเราต้องตัดแผ่นดินไทยบางส่วนให้แก่ชนชาติศัตรู เพราะถ้าไม่ให้ เขาอาจใช้อิทธิพลที่เหนือกว่าเข้ายึดครองประเทศเราทั้งหมดก็ได้ นี่คือยอมสละส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่เอาไว้ ในทางพระพุทธศาสนาท่านให้หลักเกณฑ์ในการเสียสละที่จำง่าย สบายต่อการปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ทนังจะเช อัคควรัสสะ อัคคะจะเช ชีวิตัง ลักขมาโน อัคคังทนัง ชีวิตัญจาปิสัพพัง จะเชนะโร ธัมมมนุสรันโต แปลความว่า พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต พึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม ดังนี้ ดังที่ได้แสดงมานี้ เป็นหลักเกณฑ์ในการบริจาคให้ท่านทั้งหลายจะได้กำหนดให้ถูกต้อง ถึงสิ่งที่จะต้องบริจาคให้ดีก่อน ว่าอะไรเป็นทรัพย์ อะไรเป็นอวัยวะ อะไรเป็นชีวิต อะไรเป็นธรรม จะได้สละไม่ผิด ปฏิบัติไม่พลาด ท่านสาธุชนทั้งหลาย หลักดังกล่าวนั้นมีอธิบายพอสังเขปว่า 1. สละทรัพย์ โปรดเข้าใจว่าทรัพย์หมายถึงสิ่งภายนอก ซึ่งทำให้เกิดความปลื้มใจ ฟูใจ พอใจ แก่ผู้มีทุกอย่างที่เป็นรูปธรรม เช่น เงินทอง เครื่องใช้ ที่ดิน บ้านเรือน เสื้อผ้า พาหนะ เป็นต้น ส่วนที่เป็นนามธรรม เช่น ชื่อเสียง เกียรติยศ ตำแหน่ง อำนาจ ความรัก เป็นต้น บางครั้งแม้จะเสียสิ่งเหล่านี้ไปบ้างก็ต้องยอม เพื่อทำประโยชน์ส่วนรวม 2. สละอวัยวะ ได้แก่ สละส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ซึ่งไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายถึงชีวิต เช่น สละแรงงาน และความผาสุกแห่งร่างกาย เช่น ยอมอดนอน ยอมทนเหนื่อย ทนเจ็บ ทนหิว ทนให้เนื้อตัวสูญเสียความงาม เพื่อทำประโยชน์แก่ส่วนรวม 3. สละชีวิต คือ ยอมตายเพื่อทำประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เช่น ทหารสละชีวิตเพื่อชาติในสนามรบ คนที่ถูกขู่ให้ทรยศต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน แม้จะถูกขู่ให้ตายก็ไม่ยอมทรยศ หรือในบางกรณี เราก็เจ็บ เขาก็เจ็บ แต่เราเห็นว่าเขาสำคัญต่อส่วนรวมมากกว่า ถ้าชีวิตเขายังอยู่ก็จะเป็นประโยชน์แก่มหาชน จึงยอมเสียสละยาประทังชีวิตของตนให้เขาไป ฉะนั้น ท่านผู้เป็นนักปกครองปวงชน ย่อมอาจเลือกปฏิบัติได้ตามฐานะของตน ขออย่างเดียว ขอให้เป็นคนกล้าหาญ และมีปัญญา และมีปัญญาเครื่องพิจารณาเท่านั้น ถ้าใครเห็นแต่แก่ได้อย่างเดียว ไม่ยอมเสียสละอะไรเลย คนผู้นั้นก็ไม่ควรเป็นนักปกครอง เพราะการเป็นนักปกครองนั้น ต้องเสี่ยงต่อการได้การเสีย เหมือนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ก่อนๆ ได้ทรงกระทำมาแล้ว แม้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราช ในหลวงองค์ปัจจุบัน พระองค์ก็ทรงมีพระราชจริยวัตร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ด้วยความเสียสละอย่างใหญ่หลวง เพื่อประโยชน์สุขของหมู่อาณาประชาราษฎร์ชาวไทยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ท่านผู้นำหมู่คณะหรือนักปกครอง นักการเมือง นักการศาสนาทั้งปวง และพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ใดเป็นนักเสียสละ เป็นผู้บริจาคธรรมเช่นนี้ ย่อมเป็นที่รักใคร่ชอบใจของผู้น้อย ผู้ใต้บังคับบัญชา และบริวารชนทั่วไป จักมีแต่ความเจริญก้าวหน้าสถาพรแห่งการอยู่ร่วมกันตลอดกาล บริจาคธรรม คือการเสียสละเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม จึงจัดเป็นทศพิธราชธรรม เป็นเหตุนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข ดังได้วิสัชนามาก็สมควรแก่เวลา ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้สดับพระธรรมเทศนามา จงได้นำหลักทศพิธราชธรรม น้อมนำไปเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อเป็นนักปกครองหรือผู้นำที่ดี จักได้เป็นสง่าราศีแก่วงศ์ตระกูล แก่ประเทศชาติ พระศาสนา อีกทั้งจะสามารถยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้ใต้บังคับบัญชา ให้สามัคคีปรองดองรักใคร่ ให้เกียรติแก่กันและกันสืบไป ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลซึ่งท่านสาธุชนได้บำเพ็ญมา ขอจงเป็นตบะเดชะ ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากโรคาพาธ ภัยพิบัติ อุปัทวันตรายทั้งหลาย จงประสบแต่สิ่งที่พึงประสงค์จำนงหมาย มีลาภ ยศ สรรเสริญ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ตลอดกาลแห่งชีวิตของทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้